อืมโอเคครับก็สวัสดีทุกท่านใน YouTube ด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Dead by Daylight เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ผมอยู่กับ กากอยนะครับไม่ใช่นะครับจิ้งเหลนไม่ใช่นะครับผม เป็นมังกรนะครับผมจากเรื่อง Alice in Wonderland นะครับผมตัวนี้เป็น skin ของเอ่อตัว The Artist นะครับหรือว่าอีกานั่นเองนะก็มันอาจจะดูไม่ค่อยเหมือนมังกรเท่าไหร่นะก็ใครจริงๆในหนังก็จะดูน่ากลัวกว่านี้นะครับอันนี้มันเหมือนย่อสเกลลงมามันก็จะดูติ่มๆนิดนึงนะครับผม <laughs> จริงๆแล้วไม่ได้มีแค่ตัว อีกานะจะมีตัวอื่นด้วยนะครับมี กระต่ายนะครับผมแล้วก็มี เนียนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบแล้วผมอยากซื้อด้วยก็คือนี่ครับ Hatter นะครับหรือช่างทำหมวกก็คือเอสโอ้โหเป็นไง ไอชี้หมวกเบลเลอร์เลยซื้อเลยไงแค่นั้น นะครับผมนี่ผมเสียตังค์ไปสี่ร้อยให้เกมนี้อีกแล้วนะครับทั้งๆที่ผมไม่อยากเสียตังค์เลยแต่ว่าผมชอบหมวกแม่งเหลือเกินหมวกแม่งสุดๆไปเลยอะดูดิ หมวกมันเท่ปะคือหมวกมันเท่จัดนะครับอันนี้เป็นตัวช่างทำหมวกนะครับในเรื่อง Alice in Wonderland นะ ก็เดี๋ยวเราจะรีวิวแค่ตัว skin ของกากอยไม่ใช่นะครับผม <laughs> มังกรนะครับผมมันชื่อว่า Jabberwock นะครับผมนะ Jabberwock เดี๋ยวเราจะ โอ้โหแม่งมองเป็นมังกรไม่ได้จริงๆว่ะแม่งเหมือนจิ้งเหลนชิบหายเลยเหมือนกิ้งก่าอะไรพวกนี้ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะสำหรับ skin Jabberwock โกรธจัดนะครับผมนะเราไปดูในเกมกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ผมว่าแม่งก็น่าจะเห็นแค่มืออยู่ดีแหละไม่รู้เสียตังค์ซื้อมาทำไมนะครับอันนี้คือซื้อมารีวิวให้คนดูดูเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูในเกม เอาละครับผมเราก็ได้ด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเซอร์แม่งเซตด่านใส่ผมด้วยแต่ว่าเดี๋ยวมันเจอ Jabberwock กดจัดแค่นั้นเองนะครับผมน้องๆดูเลย นะครับ บางอาจมาเซตด่านใส่ Jabberwock เฮ้ยอาวุธมันเป็นมังกรด้วยดูดิเห็นปะทุกคนเป็นปากมังกรเห็นปะ อ่าไม่ปั่นไฟไงไอสัตว์ เดี๋ยวนะ เอผมไม่มีล็อกเครื่องด้วยครับเขาใส่ด่านมานะ โอเค ครับ โอ้แย่ว่ะทุกคน อ๋อ กูจะกูจะกดจัดยิ่งกว่า Jabberwock แล้วตอนนี้แค่นั้น หนึ่งเทือก่อนหลายหนุ่ม ไอ้เรากูซ้ำแน่นอนไอ้เฮียเนี่ยใส่ด่านมาชัวร์ กู Jabberwock โกรธจัดแล้วตอนนี้ฮัลโหล เฮ้ยมีเสียงอะไรก็ไม่รู้ด้วยเฮ้ยไอ้ที่นี่มันใส่หมวกใหม่มาทุกคนดูดิแฮตเตอร์ แฮตเตอร์เหรอมึงเจอ Jabberwock โกรธจัดแค่นั้น กูโกรธจัดจริงด้วยใส่ด่านมาหาใส่ด่านเซตด่านมาจูกูเหรอ ปล่อยไปก่อนครับไม่ต้องซ้ำกันแหละเดี๋ยวค่อยซ้ำเล่นแบบใจดี อืมช่างทำหมวกเหรอหืมหืม เฮ้ยนี่ใส่ perk ม้ามาด้วยครับ โอ้ไม่ถึงนะเนี่ย ตรงนั้นไม่มีเสาอ่ะทุกคน มันรู้เหรอว่าตรงนั้นไม่มีเสาอ่ะใช่ไหม ปล่อยไปเลยครับมันน่าจะไปที่เดิม ตรงนั้นไม่มีเสาครับหรือว่าตัวนี้มันคนใส่ด่านมาวะ แม่งใส่ด่านมาแล้วมันรู้ด้วยนะว่าตรงไหนไม่มีเสาอ่ะ ตรงนั้นไม่มีเสาครับยังไงผมก็ต้องอุ้มขึ้นมาข้างบนครับ กูซ้ำเลยไงแค่นั้น นี่อ่ะกูซ้ำเลยไงแค่นั้น ไม่ยากอะไรทั้งสิ้นซ้ำเลยแค่นั้น ว่ากันท้ายเกมเพื่อนคนจริงว่ากันที่สองครึ่งสุดท้าย Jabberwock ได้กล่าวไว้ แล้วกูซ้ำยับแน่นอน ไม่ต้องห่วง มึงมานี่มึงมานี่ช่างทำหมวกเหรอ จะไปที่เดิมงั้นเหรอจะไปที่เดิมงั้นเหรอมานี่ <laughs> Jabberwock โกรธจัดแล้ว Jabberwock ซ้ำด้วย Jabberwock บอกให้ไม่สนใจรีวงรีวิว skin อะไรไม่รู้ Jabberwock ซ้ำยับ Jabberwock บอกแค่นี้บอกเลย ว่า Jabberwock ซ้ำยับเซตด่านมางั้นหรือ โดนหนึ่งเทือ หนุ่ม เรียบร้อยเรียบร้อยปั่นเหรอ jabberwock โกดจัด jabberwock โกดจัดแค่นั้น เสียใจใจตัวนี้มีเสา มาเลยช่างทำหมวกกูมาแล้ว มาเลยช่างทำหมวกกูมาแล้วเหมือนกันแค่นั้น รอบนี้มันมีเสาไง ใช่กากอยไม่สนอะไรทั้งนั้นครับถูกต้อง เซตด่านมางั้นหรือ รีวงรีวิว skin อะไรไม่สนทั้งนั้นครับโดนชัวร์ความแม่นนี้ โอ้โหไม่โดนมันออกขวาเหรอ น่าจะลงข้างล่างปะ หนึ่งเทือหนึ่งเทือ หนึ่งเทือหนึ่งเทือแจกจ่ายความเจ็บปวดไปยิวกันก่อนไหม หนึ่งเทือหนึ่งเทือ ไอช่างทำหมวกมันลงไปที่เดิมอีกแล้วมันลงไปจุดบั๊กอีกแล้วเห็นป่ะจุดที่แบบว่าออกมาไม่ได้ไม่มีเสาเห็นป่ะครับ แหมพวกนี้มันรู้เยอะ ไอพวกนี้มันรู้เยอะนะทุกคน มึงจะออกไม่ออก ไม่อยู่แล้วอะ คนจริงเขาวัดกันที่สองครึ่งสุดท้ายนะแจ๊บบอกกล่าวไว้ ก็เทรดไปก่อนก็เทรดไปก่อนก็เทรดไปก่อน ก็เทรดไปก่อน <laughs> ไอ้แว่นยังอยู่ไหมไอ้แว่นออกไปแล้ว เฮ้ยไอ้ไอ้ช่างทำหมวกมันปัดยับเลย ผมว่ามันน่าจะลงข้างล่างนะ ใช่น่าจะลงข้างล่างครับ ฮ่าว่ายังไง ว่ายังไง ว่ายังไง อืมว่ายังไงจ๊ะอย่าทำให้ Jabberwock โกรธ Jabberwock บอกแล้วนะ รู้เปล่าถึง Jabberwock จะดูไม่เหมือนมังกรก็ <laughs> ถึง Jabberwock จะดูไม่เหมือนมังกรก็เถอะแต่อย่าเซตด่านแกล้ง Jabberwock นะ ไม่เสร็จใช่เพื่อน อุ้ย เกือบแล้วมึงเกือบแล้ว แบมแบมแบม เนี่ยทุกคนเห็นปะตรงอาวุธมันจะเป็นแบบเหมือนเหมือนมังกรด้วยอะ แต่มันก็ดูไม่เหมือนมังกรอยู่ดีว่ะตัวเนี้ยเอาจริงๆนะ ผมพยายามมองให้มันเหมือนมังกรนะ มันก็ไม่ได้จริงๆว่ะ คือมัน <laughs> ทรงมันไม่เหมือนมังกรเลยอะ จริงๆนะแต่ว่าก็โอเคนะผมว่าโดยรวมก็ไม่ได้แย่มากอุ้ยกดผิด จะพยายามจะ คือในหนังมันน่ากลัวดูน่ากลัวกว่าเนี้ย แม่นๆเลยเพื่อน แล้วเวลาโดนอุ้ยโอ้โหมือถือมือถือ สามสองหนึ่ง โอ้โหมันออกขวาสามสองหนึ่งไว้ไล่สัตว์ แบมแบมอุ้ยคนนี้เขาไม่ยอมซื้อ skin อันนี้มานะอลิสมันจะมี skin อลิสด้วยนะทุกคนเดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวผม ให้ดูนะครับ skin อลิสเป็นของเคสด้วยพอดีเลย นะครับ เขาไม่ใส่มาเอ้ยไอช่างทำหมวกมันแอบ เอาไอช่างทำหมวกมันแอบไปแล้วทุกคน no เราจะปล่อยช่างทำหมวกไปไม่ได้เอ้ยแล้วกูเจอ แล้วกูเจอ แล้วกูเจอช่างทำหมวกแบบงงๆอ้าวเรียบร้อย <laughs> คลิปนี้อ่ะเขากำหนดมาให้แล้วว่าจะต้องลง YouTube แค่นั้นน้องจำไว้เข้าใจไหม ในนี้น่าจะมีเสาปะ ไม่เห็นนะเพราะว่า perk มามันทำงานแต่ผมเดา เขากำหนดไว้แล้วว่าคลิปนี้จะต้องลง YouTube take เดียวผ่านไม่มี take สองเข้าใจไหม <laughs> อันนี้ take เดียวผ่านนะผมน้องๆใน YouTube คือบางทีเวลาเราอัดคลิปอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่ take เดียวผ่านนะผมจะบอกก่อน อาจจะต้องมี take สอง take สามแม่งเซอร์รอดหรืออะไรอย่างงู้นกันกันนี้ไง เออแต่จริงๆถ้าเกิดเกมนี้ถึงรอดหลุมผมก็ลงอยู่ดีเพราะผมขี้เกียจทำเกมขี้เกียจทำ take สองแล้วนะครับอืมฝากไว้ให้คิดฝากไว้ให้เป็นความรู้นะครับสำหรับน้องๆใน YouTube เผื่อไม่รู้ นะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูตัว skin นะครับเมื่อกี้ตอนแรกที่ผมอัดไปมันได้มันมีแค่ เอ่อ skin Jabberwock กับตัว The White ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ตัว เอส ใช่ไหม จริงๆมันจะมีอีกมีอลิสด้วยนะครับอลิสอยู่ไหนผมลืมให้ดูอลิสไปนะครับนี่อลิสอัศจรรย์โอ้โหแปลตรงตัวเป๊ะนะครับผมนี่นะอลิสอลิสอัศจรรย์เราสามารถเลือกใส่ได้ด้วยนะครับจะใส่แค่หัวหรือชุดหรือแค่อันนี้ได้นะครับมีแค่ skin เดียวที่ล็อกมาก็คือตัว skin ของไอกากอยไม่ใช่นะครับผมมังกรนะครับตัว skin ของ Jabberwock นะครับที่ล็อกมานะครับเป็นสีแดงนะ Legendary นะครับมันก็จะล็อกมาอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันเหมือนแบบเหมือนเปลี่ยนไปเลยอ่ะเออมันไม่สามารถเลือกใส่ได้นะครับเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Jabberwock โกดจัดนะครับผมโกดจัดจริงนะแม่งเซ็ตด่านกูนะครับผมซ้ำแม่งเลยนะครับถ้าเมื่อกี้ไม่ซ้ำน่าแย่พอสมควรนะเพราะว่ามันมันเปอะไอแว่นมันใส่ด่านมาแล้วมันก็แบบว่ามันพับไปเลยจริงๆถ้าเกิดวนนะมันยังพอเล่นได้อยู่นะไอตัวอีกาด่านตะเกียแต่คือตะเกียเขาเล่นไม่วนเลยครับเขาพับ save ทุกแผ่นเลย เออโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับรีวิวตัว Jabberwock นะครับเดี๋ยวผมให้ดูหน้าใกล้ๆดีกว่า <laughs> ไอสัตว์จิ้งเหลนชัดๆแม่งไม่เหมือน <laughs> แม่งไม่เหมือนอีกาไอ้แม่งไม่เหมือนแม่งไม่เหมือนมังกรเลยสัตว์ทรงแม่งยังไงก็จิ้งเหลนอ่ะแม่งก็กิ้งกือไอ้เหี้ยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด sub แล้วกดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับน้องๆใน YouTube นะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเจอกัน